เราจับเวลา3 นาที ผมเป็นของส่วนกลางครับไม่เกี่ยวกับใคร นะ บัตรวิทยุเลยปล่อยตามตาราง
ลอยกำลังมานะครับลอยลงมา
ถ้าหัวญาติติดปล่อยเนาะปล่อยตามตารางครับถ้าเราสลับคู่มันจะงงเนาะ
พูดไปง่ายๆแบบเรารู้สองคนนะ
ครับ
ไม่ต้องไปฟ้อง เยอะ
เอาเนาะเอาตามตารางดีกว่าครับเพราะว่าการประชุมนั้นทางเป็นชี้แจงแล้วว่า3 นาที ต่อหนึ่งเที่ยว
ถ้าไม่พร้อมก็จบเลย
ครับผม
ไม่มีคำตอบ นอกจากเราเห็นว่ารถมาแล้วมีพลิกมีคว่ำมีปัญหานั้นได้
และเหตุสุดวิสัย
เพราะฉะนั้นต้องเข้าใจทุกทีมเลยนะครับ
น้ำมันเหม็น
เพราะฉะนั้นคู่นี้คู่ที่อะไรวิทยุเอาจะชัดเลยสรุปว่าคู่นี้คู่ที่อะไร อันนี้คู่สี่ใช่ไหม วิทยุเอาวิทยุก่อน
ขออนุญาตนะครับคู่นี้ที่ยังไม่
เอาวิทยุก่อนโอ้โหอื้อนะหูก็อื้อจมูกก็เหม็นตัวเองแล้วเนี่ย กูจะเอาตั้งไหนวะ
อ้าวน้องเงินแต่ไม่รู้คู่ที่อะไร
เดี๋ยววิทยุก่อนต้องวิทยุอย่างเดียว
ปล่อยมาแล้วไม่รู้เรื่องแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ เอ้า คู่ไหนคู่ไหนเล่า เรื่องครับ
โอ้โห มาจังหวัดพิจิตร วันละยาวโด่งดังและตอนนี้รถไถนามาดังคุยก็จุดปล่อยไม่รู้เรื่องเลยนะ โอ้มาที่ปล่อยใครมาดูวิทยุก่อน
ปล่อยใครมา
คุยจบก่อนพูดคุยจบก่อน แต่ที่คู่ห้า
การจะเป็นว่าบารมีพ่อ
ไอ้น้ำเงินใช่ไหม
น้ำเงินชนะ
พูดให้เขาด้วย คุยคู่สี่ให้จบกันก่อนนะพี่ โอ้โห แม่ ดีว่าไอ้ห่าไม่เปลืองบุหรี่ว่ะหวันแต่จะถูกสองตัวดูนะ แม่ลมมันมาทางนี้พอดีไง ได้ครับให้เขาไปไหนยังไงครับ อ๋อ เจ้าของรถ ป้ายกรุงเทพมหานครต่อเต่าถ34878นะครับ นะต่อเต่าถ34878กรุงเทพมหานคร รถเขาจะออกรถคุณติดเขาไว้ครับอ๋อรถเบนซ์ยัง โอเคเดี๋ยวรู้เรื่องเดี๋ยวรู้เรื่องอย่าลงรอไปขยับ คุยกัน มีมือให้ผมสักเครื่องไหม มันจะช้าไอ้ตรงกูปล่อยแล้วเนี่ยตอนเนี้ยไอ้หาเขาไปกันหมดแล้วเนี่ย โอ้ขอโทษคุณแม่ที่ดูอยู่ทางบ้านลืมถ่ายทอดสด <laughs> ตามนิสัย ผมก็คนทัตโตนครสวรรค์อย่างนี้แหละ มึงมาพาโวยอย่างนี้แหละ ไอ้ไส้ไหล จะช้าอีตรงไอ้จุดปล่อยแล้วจุดมึงทำหน้าที่เลย อะไรนะวะ จบ จัด คุยให้ใครอยู่น่ะ จบใช่ไหม คนเยอะมึงก็อย่าไปตื่นเต้นตามคนมึงตัดสินดีๆไอ้น้อย เสียไปทุกคู่มันจบ พี่น้องเสียไปนะบอกเลยนะ ถ้าไม่มีเฉียวไม่มีชนไม่มีล้มจะเครื่องเป็นอะไรผมไม่มีโยกให้นะครับ ไม่มีสลับของคู่โยกไปคู่อื่นแล้วนะ โอเค คู่ที่ครับ
เอาใช่ไหม
หมดเรื่องประกาศไปเลยให้มันชัดไปเลย
ครับคู่ที่สี่ครับ ก็เป็นว่าช่างอูเข้าไปในรอบต่อไปครับ
โอเคเรื่อง
ช่างนางวัยรุ่นหมู่สี่ฟาวครับ
โอเค